นี่ค่ะเพื่อนๆ
ตอนนี้ลินอยู่ไหนคะ
ตอนนี้ลินอยู่ที่สุวรรณภูมินะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาลานจอดรถระยะยาวโซน A เพื่อฝากรถกัน สำหรับใครที่ขึ้นเครื่องบินหลายวันแล้วไม่อยากจ่ายค่าที่จอดรถแพงก็สามารถจอดที่นี่ได้นะครับ ประหยัดไปเยอะ ที่สำคัญคือมีที่จอดแน่นอน เพราะรองรับได้ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด คัน ไม่ต้องวนหาที่จอดให้เสียเวลา และไม่ต้องจอดซ้อนคันหรือมีใครมาซ้อนเราอีกด้วย
ที่จอดรถก็มีหลังคากันแดด และมีพี่ๆรับฝากรถ คอยดูแลรถเข้าออกด้วยนะคะ
ใช่จริงๆด้วยอะลูก ใช่ลูก
พอเราจอดรถที่ลานจอดรถโซน A ก็ต้องขึ้น shuttle bus สาย A ด้วยนะครับ อย่าขึ้นผิดละกัน
ตอนนี้อาวินอยู่ไหนครับลูก
อ่าฮะยังอยู่ที่ bus terminal
Bus terminal
ของสุวรรณภูมิ
เพื่อที่จะรอ
รถสายด่วน
รถสายด่วนไปที่เฮ้ย
ไป
ไป
มายัง
ไปไปเขาเรียกอะไรอ่ะ
เชียงใหม่
อาคารผู้โดยสารครับลูก
ทางผู้โดยสารขาออก
เพื่อนๆต้องพอมีเวลาหน่อย เพราะระยะเวลาระหว่างรอรถไปจนถึงอาคารผู้โดยสาร ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเลยทีเดียว
รถบัสให้บริการฟรีนะครับ มาทุก สิบถึงสิบห้า นาที รถบัสจะวิ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ใครมาดึกๆก็ไม่เปลี่ยวนะครับ มีไฟสว่างไสวเลย
บน shuttle bus จะมีแอร์ และพนักงานที่ทำงานในสายการบินขึ้นไปกับพวกเราด้วย แต่หากขึ้นผิดก็ไม่เป็นไรนะคะ แค่เสียเวลาหน่อยเท่านั้นเอง
มอง ตรงเนาะ มันมีอะไรให้มองไงเฮีย
โอ้โอเคมันโคตรชัดเลย
รถจะมาจอดที่ bus terminal ก่อน เขาบอกว่าหมดระยะทางแล้ว ให้เราต่อสายด่วน express เพื่อต่อไปอาคารผู้โดยสารชั้นสี่ขาออกได้เลย รถจะจอดหน้าประตูเลย แต่ข้อเสียคือต้องเปลี่ยนรถ หากใครเอากระเป๋าเยอะๆ แบบเราก็จะลำบากหน่อย
ภายในมีแอร์เย็นฉ่ำ บนรถมีที่วางกระเป๋าเดินทางทั้งใบเล็กและใบใหญ่ได้สบายเลยค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
วินลงประตูนี้ก็ได้ลูก
โอเคถึงแล้ว เดี๋ยวขอไปเช็คอินก่อนนะคะเพื่อนๆ ขากลับขอมาเล่าให้ฟังใหม่นะคะ
กลับไปแล้วทุกคน เราบินไฟล์ดึกนะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่ง เราต้องมารอรถที่ทางออกชั้นหนึ่งประตูสามแล้วเดินข้ามถนนมา ฝั่งโน้นนะเพื่อนๆที่เราเดินออกมา โดยรวมพวกเราจอดรถไปหกวันเต็มๆ เสียเงินไปแปดร้อยสี่สิบบาท วันละหนึ่งร้อยสี่สิบ หากว่าจอดรถที่อาคารจอดรถจากวันละสองร้อยห้าสิบประหยัดไปหกร้อยหกสิบบาท เท่ากับประหยัดไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ก็เหนื่อยนิดหน่อย เพื่อนๆลองก็ลองดูแล้วกันนะว่าคุ้มกับเพื่อนๆไหม ยังไงก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย